ช่วงแรกๆของการปฏิบัตินะคะสำหรับผู้มีเขาเรียกอะไรอะแม่ว่าจะบอกว่าผู้มีอินทรีย์น้อยก็ไม่ใช่เพราะบางคนเนี่ยสามารถหลุดพ้นได้จากทานได้เลยนะคะทานศีลภาวนานะคะเป็นทางเดินแห่งมรรคได้นะคะหรือว่าศีลสมาธิปัญญานะคะก็เป็นได้เหมือนกันแล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหนนะคะแต่สำหรับแม่อาร์ตเนี่ยส่วนใหญ่แม่อาร์ตจะแนะนำลูกๆนะคะที่ ยังมีชีวิตที่เกี่ยวข้องอยู่ในโลกแล้วก็เป็นคนที่เหมือนเราใช้ชีวิตอยู่ในโลกแบบพยายามฝึกให้โลกเนี่ยไม่แปดเปื้อนเรานะคะก็คือเราไม่ขัดแย้งกับโลกแต่ว่าโลกก็จะไม่แปดเปื้อนเราก็คือการดำเนินชีวิตอยู่โดยใช้พระธรรมนะคะในชีวิตประจำวันนะคะอันนี้คือที่มาว่าทำไมแม่อาร์ตถึงเปิดเพจทุกที่มีธรรมนะคะแล้วก็เพจบ้านโสติกะนะคะเพราะแม่อาร์ตเชื่อว่าบ้านโสติกะเนี่ยก็จะมีคอนเซปต์ว่าเริ่มต้นใหม่ได้ทุกขณะจิตไม่ว่าเราจะเคยทำอะไรมา ผิดชอบชั่วดีมายังไงก็แล้วแต่นะคะเราไม่ต้องท้อถอยนะคะเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกขณะจิตนะคะขนาดองคุลิมานนะคะท่านทำผิดมาตั้งเยอะท่านยังเป็นพระอรหันต์นะคะในทิฏฐธรรมนั้นได้นะคะนับภาษาอะไรกับพวกเรานะคะแล้วทุกที่มีธรรมก็เป็นนัยยะที่แม่อาร์ตบอกแหละค่ะเพจนั้นก็จะเป็นตัวบอกว่าปฏิบัติธรรมทำได้ทุกที่ทุกเวลานะทุกที่มีธรรมนะคะโลกคือสถานปฏิบัติธรรมของพวกเราวิธีการเดินมรรคของแม่อาร์ตคือเป็นแบบนี้มันก็คือไปสอดคล้องกับพระสูตรของพระพุทธเจ้านะคะที่ท่านบอกว่ากายไม่ออกจิตออกนะคะกายไม่ออกจิตออกเนี่ยเป็นการเดินมรรคที่สิ่งที่แม่อาร์ตทำอยู่ก็คือว่ากายแม่อาร์ตเนี่ยยังเกลื่อนกล่นไปด้วยผู้คนนะคะแม่อาร์ตยังทำงานยังเลี้ยงลูกยังผัสสะกับคนทั่วไปนะคะยังเกี่ยวข้องกับผู้คนมากมายแต่ว่าสิ่งที่แม่อาร์ตทำอยู่ภายในจิตภายในใจของตัวเองก็คือพยายามทำความสงบในภายในของเราเองพอเราทำแบบนี้ได้เนี่ยไม่ว่าข้างนอกนะคะผัสสะเราจะเป็นยังไงเนี่ยแทบจะไม่มีผลกระทบกับเราแรกๆเราฝึกใหม่ๆอาจจะมีผลกระทบบ้างเพราะว่าเรายังไม่สามารถสงบสุขในภายในเราได้เรายังไม่สามารถละนันทีได้เร็วนะคะเวลาผัสสะกระทบเนี่ยคิดนึกแล้วเราปล่อยมันไหล มันก็เลยทำให้เรามีความสุขความทุกข์ไหลไปตามอารมณ์นะคะที่เราผัสสะนั้นๆแต่สำหรับตัวเราพอเราฝึกเดินมรรคจนขนาดว่าเราสามารถละนันทีได้เร็วดับความเพลินก็คือผัสสะปุ๊บเราสามารถทิ้งความคิดนั้นไม่ให้มันปล่อยไหลเป็นปรุงแต่งอะค่ะทำได้แบบนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะผัสสะอะไรก็ได้แล้วเราก็จะสงบเย็นในภายในไม่เกี่ยวกับบุคคลข้างนอกนะลูกบุคคลข้างนอกเราไปเปลี่ยนแปลงใครไม่ได้นะคะตัวเราเองนะคะเท่านั้นนะคะฝึกตัวเองขูดเกลาตัวเองมุ่งเน้นขูดเกลาตัวเองเวลาฟังคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยฟังแล้วไม่ใช่เอาไปพิจารณาคนอื่นนะลูกว่าอุ้ยคนนั้นมีข้อนี้คนนั้นไม่ดีอย่างนั้นคนนั้นไม่ดีอย่างนี้อันเนี้ยไม่ได้ประโยชน์เลยไม่ได้ประโยชน์เลยนะคะกลายเป็นเราไป ไปเพ่งเล็งคนอื่นนะคะ ไปแพ่งโทษคนอื่น ซึ่งเป็นโทษภัยไปอีกนะลูกเป็นความยึดมั่นถือมั่นอีกตัวหนึ่งเป็นความหลงอีกตัวหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเราฟังคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วเราน้อมมาในตนน้อมเข้ามาอันนี้มีในเราไหมอันนี้มีในเราไหมถ้ามีเราจะขูดเกลานะเราจะพยายามไม่ให้มันไหลทำผิดอยู่แล้วก็ไม่ให้มันผิดเราพยายามที่จะมีลักษณะของคนที่เกรงกลัวละอายต่อบาปนะลูกคือถ้าพวกหนูเดินมรรคแล้วพวกหนูทำผิดโดยที่ไม่มีความเกรงกลัวละอายต่อบาปเลยมันไปต่อได้ยากมากเพราะว่ามันกลายเป็นว่าจิตชั่วมันจะพาเราไปทำอกุศลได้เลยนะคะได้ต่อเนื่องด้วยทำจนชินจนบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอันนี้คือความผิดตรงนี้ให้ระวังให้ดีคนเดินมรรคระดับดูจิตเนี่ยมักจะเห็นจิตชั่วตัวเองได้เยอะมากว่าโอ้โหในแต่ทุกขณะจิตเนี่ยเรามีการพยาบาทเบียดเบียนเนี่ยในจิตเราเยอะมากนะคะเราไม่ต้องไปท้อถอยเวลาเราเห็นจิตชั่วตัวเรานะคะเราละนาทีนะคะกลับมาที่กายเรานะคะในขณะที่เราสามารถกลับมาที่กายได้หรือว่าถ้าเกิดเราเห็นในระหว่างเวลาการใช้ชีวิตการทำงานการเดินการนั่งการยืนการนอนก็แล้วแต่นะคะเราก็กลับมาอยู่ในกิจการงานนั้นๆอันนี้คือเป็นการวิธีละความชั่วนะคะในตัวแล้วก็อย่างที่แม่อาร์ตบอกอ่ะเน้นย้ำที่สุดเลยก็คือว่า เวลาฟังคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะอย่าเอาคำสอนนั้นไปเพ่งเล็งคนอื่นให้น้อมมาสู่ตัวว่าอันนี้มีในเราหรือเปล่าถ้ามีนะคะให้เกรงกลัวละอายต่อบาปแล้วพยายามระงับฝืนกิเลสตัวเราเองไม่ให้ทำต่อเนื่องถ้าเคยทำไปแล้วก็หยุดทำนะคะแล้วพยายามแก้ไขคนที่ทำอะไรผิดพลาดในโลกเนี่ยมีเยอะแยะนะคะคนทำผิดพลาดแม้กระทั่งแม่อาร์ตเองทุกคนนะคะหรือทุกคนแม่อาร์ตเชื่อว่ามีการทำผิดพลาดในชีวิตแน่นอนเพราะว่าเรายังเป็นผู้หลงอยู่นะคะแต่เรารู้ว่ามันผิดพลาดแล้วเราพยายามแก้ไขต่างหากล่ะเป็นสิ่งที่สวยงามเป็นสิ่งที่งดงามนะคะอันนี้เป็นลักษณะของผู้เดินมรรคที่น่าชื่นชมนะคะ